เดวิด Beckham ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในตำแหน่งของ CMF เนาะหรือว่ากองกลางนะครับผมสามารถไปเล่นปีกขวาตัวต่ำได้นะครับผมแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็น Beckham นะครับแต่ว่าจะเป็น RMF นะครับก็จะเป็นปีกขวาอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ปีกขวาตัวต่ำเล่นกองกลางได้ด้วยนะครับแต่ว่าไอ้ร่างใหม่ล่าสุดเนี่ยสามารถเอาไปเล่นกองกลางตัวรุกกองกลางตัวรับได้นะครับผมมาดูในส่วนของค่าพลังนะครับค่าพลังเกมรุกนะครับลบไป4นะฮะการครองบอลหรือว่า ball control นะครับลบไป5นะฮะเลี้ยงบอลครองบอลแบบไม่กด speed เนี่ยลบไป3นะครับ finishing นะครับหรือการปิดเกมเนี่ยลบไป12นะฮะโหจุดโทษฟรีคิกนะครับลบไป7นะฮะลูกโค้งๆลบไป4นะฮะลูกโหม่งลบไป4นะครับผม speed ลบไป7นะครับผม balance ลบไป3ความแข็งแกร่งของร่างกายลบไป3นะครับผมความเหนื่อยค่า stamina เนี่ยลบไป7นะครับผมสิ่งที่จะบวกเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการเลี้ยงบอลครับบวกมา1นะฮะการจ่ายบอลสั้นบวกไป8นะครับจ่ายบอลยาวบวกไป2การสนับสนุนเกมรับนะครับบวกไป5ช่วยเกมรับเลยเนี่ยบวกไป18นะครับแย่งบอลบวกไป16ความดุดันนะครับบวกไป17นะฮะความเตะแรงหรือว่า kick power เนี่ยบวกไป3นะครับตีต้นนะครับหรือว่าการออกตัวเนี่ยบวกมา2นะฮะและอย่างสุดท้ายนะครับคือการกระโดดนะครับบวกไป6นะครับผมก็คืออย่างที่ว่านะครับตำแหน่งเขาต่างกันนะครับถนัดเท้าขวาทั้งคู่นะครับจะมีในส่วนของแค่เรื่องอายุนะครับที่ร่างใหม่ครับอายุที่29นะครับร่างเก่าอยู่ที่24นะครับผมซึ่งตำแหน่งเนี่ยต่างกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเน้นเกมรับซะมากกว่านะครับใครชอบเดวิด Beckham เนี่ยถ้าถามว่าไอ้2ร่างเนี้ยมันต่างกันยังไงก็คือต่างกันที่ตำแหน่งนะครับแล้วก็ต่างกันที่สไตล์ของตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในส่วนของออเคสตรานะครับหรือว่าเป็นผู้สร้างสรรค์เกมนะครับในแดนกองกลางนะครับผมเพราะว่า position ของเขาเนี่ยมันอยู่กองกลางนะครับผมแต่ว่าด้านขวาของคุณเนี่ยไอ้ร่างเก่าอ่ะมันจะเป็นสไตล์ของ Cross Specialist นะครับจะเป็นปีกขวาเลยอ่ะจะเป็นสไตล์ปีกขวาเลยคือจะกอดบอลไว้ข้างๆแล้วก็รอจังหวะที่จะจ่ายมาตรงกลางนะครับผมอ่ะสไตล์มันต่างกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าจะมีในส่วนของ Dipping Shot นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งตัวนี้เหมือนจะไม่มีนะฮะอ่ะใครงงนะครับก็ดูตัวอย่างได้เลยนะครับก็จะปั่นโค้งๆประมาณนี้นะครับผม